Toyota Revo Rocco เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ งบเท่าไหร่ น้ำมันเกียร์ออโต้นะ เอาตามมาดู ตระกูล รีโวนะครับ เปลี่ยนถ่ายง่ายๆนะครับ ใช้เบอร์ 24 กับเบอร์ 14 2 ตัวนะครับอ่ะถอดบนก่อน ตัวข้างบนคลายเพื่อให้ลมเข้านะครับ คือตัวเติมนั่นแหละ เสร็จแล้วก็คลายตัวถ่ายนะฮะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ถ่ายออกมาแค่ไหนเติมแค่นั้นนะฮะ เราก็เลยตวงไว้นะครับ ว่ามันจะกี่ลิตร เราถ่ายออกมาได้ยังไม่ถึง 3 ลิตรนะฮะ เอาปิดก่อนเพราะว่าเราต้องถอดกรองนะครับ งัดแท้งทันทีเลยนะครับ พยายามอย่างงัดให้มันเบี้ยวนะครับ กรองเกียร์คือตัวนี้นะครับน็อต3ตัวนะครับ มันมีน้ำมันค้างแน่ๆครับ ต้องระวังหน่อย เราต้องตวงน้ำมันเกียร์นะครับ ให้มันพอดีแล้วเราจะได้เติมนะครับ ตรงนี้เลยน้ำมันเกียร์ที่เราจะต้องเติมนะครับ4 ลิตรครึ่งโดยประมาณนะฮะ 4.5 ลิตรนะครับ กรองเกียร์ตัวนี้ ของรีโวนะครับ อยู่ประมาณ 2,000 ต้นนะครับ งบประมาณ 2,100 น้ำมันเกียร์ ประมาณ 1,000 นะครับ 1,100 กับ 2,100 งบเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของ Revo Auto มีอยู่ประมาณนี้นะครับ คูณเอาเองนะครับ ค่าช่างแล้วแต่อู่นะครับ จบครับ